สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเก็บของเพื่อที่จะไปที่ พิษณุโล
วุ่นวายมาก
ก นะฮะ เหตุเกิดจากไปดูยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งมานะครับ เขาไปเที่ยวนางพญาเสือโคร่งนะฮะ ซึ่ง มันก็ใกล้จะหมดละเราก็เลย ตัดสินใจวันนี้แล้วก็ไปวันนี้เลย แล้วก็ไปรับเพื่อนอีกสามชีวิตที่เหลือกัน
Two hours later.
ครับตอนนี้เราก็ไปรับเพื่อนร่วมชะตากรรมมาแล้วครับพบกับหลัก
อ่าสวัสดีครับ
คืออ่ะแวะกินข้าวก่อนนะครับ เพราะว่าอ่ะก็คือเลิกงานแล้วคือมาเลย คุยกันว่าถ้าเพื่อนตอบตกลงก็คือมาเลย ถ้าเพื่อนไม่ตอบตกลงก็คือไม่ไป แต่ปรากฏว่า
เพื่อนตกลง
เอ่อเพื่อนก็ตอบตกลงก็เลย มาเลย
เราใจง่ายเองมันง่ายเกินไปใช่ไหม
ที่ฉันยอม
ทีนี้ ก็คือทีนี้พอเปิด Google Map ปุ๊บมันบอกว่า สี่ร้อยกิโลโอ้โห หกชั่วโมง
ที่นอนก็ยังไม่มีเลยครับ น่าจะได้แวะปั๊มนอนหรือเปล่า
ก็คือที่มาที่ไปที่ว่าจะไปภูลมโลเพราะว่าดูยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งมา แล้วเขาบอกว่ามันใกล้จะหมดฤดูแล้วก็สักอาทิตย์หนึ่งนี่คืออาจจะไม่ไม่ได้ละ
พอเราไปถึงปุ๊บเหมือนฤดูกาลพอดี
เศร้า เพราะว่าถ้าไม่ไปตอนเนี้ย อีทีหนึ่งก็คือ
ปีหน้า
ปีหน้าเออมันเป็นปีหน้าแล้วก็เลยแบบ ไม่อยากรอแล้วอะ
รออันนี้เขาเรียกอะไรนะทุ่งดอกกระเจียวไม่ใช่ทุ่งอะไร
มันมันมันเป็นไอเออปีห้าหนึ่งเออเขาปลูกเป็นแปลงเลย
พญาเสือโคร่งใช่ไหม รอ
มันก็เลยสวยเยอะเยอะมาก
รอพญาเสือโคร่งอ่าออกดอกก็เหมือนรอ มึงยิ่งคิดได้อยู่
อืมลืมแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เทคเทคเทค
ตั้งใจฟังนะ
รอพญาเสือโคร่งออกดอกก็เหมือน ดอกอะไรวะ ไอหอกไอหอกออกจาก อำนาจ
อืม โอเค
เฮ้ยเขาไม่รู้หรอกไอหอกคือใคร อ๋อตูตูตู
ซาบซึ้ง ใครจะไปคิดว่าใน เราต้องมานั่งกินข้าวกินอะไรบนรถแบบนี้
ก็เนี่ยที่เรากินข้าวในรถนะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะฮะ เราก็เลยเข้ามากินในรถ
แล้วเนี่ย
สายพันธุ์ใหม่ด้วยนะเดลต้าคอนเนี่ยผสมก็ร่างกันดี
เออเดี๋ยวพักผ่อนเลย
เรียนตาคอน
มึงจะเก่งเกินไปแล้วมึงจะว่าไม่แต่แต่บางคนอะที่อยากให้ติดมันมันมันรอดทุกทุกทุกตัวนะ
ใช่จัดปะวะ จัดวิทคอมอ่ะใช่ไหม
จัดไหนก่อน
จัดเงา
หมกจานวิทคอมไง
ไม่คุ้นเลย
ไม่รู้จักอ่ะ
เอ้า
กูก็ไม่รู้จัก
เฮ้ยอันนี้คือ
เพื่อนแจงอ่ะ
แจ้งไหนอีก
แต่แจ็คกูก็ไม่รู้จัก
เออ
เพื่อนบอกแมน
ไม่
แม่ไหนอีก
ไม่ใช่ไม่บอกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนแจงแจงไหนอีก
แม่รู้จักอยู่ อืม
แจงเพื่อนจุ๊บไงอะไรนะ
จุ
เอาใหม่
จากคนจุเหรอ
ใครนะนั่นเหมือนใครนะ
จานไง
จานไหนอะ
จานเพื่อนแจง
แจงไหนอะ
แจงเพื่อนจุ๊บไง
จุไหนอีก
จุ๊บไหนอะ
จุ๊บ
จุ๊บแจงไงเออโอ้โห โอเคก็ เราก็กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ว่าเราจะได้ที่พักที่ไหน แล้วก็เราจะได้เจอกับ
เป็นยังไง
ต้นนางพญาเสือโคร่งที่เรา <laughs> ใฝ่ฝันหรือเปล่านะ
คาดหวัง
โอเคงั้นเดี๋ยว เจอกันอีกทีตอนถึงที่พัก ที่อะไรกัน บ๊ายบาย
บายมือไป
Five hours later.
ตอนนี้ตีหนึ่งแต่ว่าก็คือเมื่อกี้นอนตอนเที่ยงคืนแต่ปรากฏว่า <laughs> นอนไม่หลับ ลงเลยผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เลยอ่ะไม่เป็นไรไม่นอนแม่งละก็คือไปลุยเลย ไปถึงปุ๊บเที่ยวให้จบแล้วก็ให้มันจบที่รุ่นเรา
หน้าหลวงพ่อบังหัวกูแล้ว
A few moments later.
สภาพชาวแก๊งนะครับ สภาพชาวแก๊ง <laughs> อีกประมาณกี่กิโลนะหกสิบปะหกสิบก็จะถึงแล้วนะ แต่ก็ แวะ เออแปรงฟันล้างหน้ากันก่อน
มาดูวิธีสระผมแบบใหม่นะครับ
มึงลาดก็ไม่โดนหัวมันอ่ะ
<laughs> มันไม่โดน มึงลาดให้โดนหน่อยอะ
อันนี้ง่ายกว่า โถฉี่เอาหัวไปใส่แล้วก็กด
เดี๋ยว
ออกแล้ว
ออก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 ไอไอคันนึงคันนึง <laughs> เที่ยวลำบาก
ไม่มีไม่มี ไม่เคยมีทริปไหนที่แบบสมบูรณ์แบบสักทริป
ต้องมาลำบากกับใช่
สภาพ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย มาถึงตอน กี่โมงเนี่ย
หกโมง
หกโมง
ตีห้ากว่า
จอดตดไปสามรอบ
อ้วกไปเท่าไหร่
จอดอ้วกสองรอบ
แย่มากอะ
จะไม่มาภูทับเบิกอีกแล้ว
แล้วคลิปก็ตัดเลยนะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะ
ไม่ไม่ดูแล้วนะพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะ ก็คือมานอนบนรถ ขับรถมาสิบชั่วโมงก็คือ ไม่ไม่ดูแล้วนะ
ใจไม่แข็งอย่ามา
ก็คือ ถ้าถ้าเราไม่ตัดสินใจปุ๊บปรับตอนนี้ก็คงได้นอนฟินๆอยู่บนเตียง
ใช่ไง
ไม่จริงๆถ้าถ้าตัดสินใจอ่าอยู่โรงแรมไม่ต่อมา
เออเนาะ
ได้นอนตอนตอนเช้าเออ
น่าจะเชื่อพลอย พลอยทำไมไม่สะกิดเพื่อนแรงๆด้วยการเอาไม้หน้าสามฟาด
เอาเท้าถีบ สักรอบ
ทริปต่อไปจะทำ
ถุงข้าวเธออ้วกออกแล้วพวกเธอไม่หิวกันเหรอ เธอเธอไม่ต้องถ่ายแบบนั้นมันไม่ได้สั่งเสีย
<laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดิวรถก่อน
มาไหม มาดิ
เพื่อที่จะขึ้นไป
มามาอยู่เลย
หรือเปล่านะ ในที่สุดเราก็สู้นะฮะ
เราทำ เราทำได้
สู้ก็คือ
เราทำได้
<laughs> ทำไมเราทำได้ พูดไม่ออกแล้ว <laughs> เราก็สู้ที่จะไปไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ระวังโทรศัพท์ร่วงจ้ะหนู
วอนให้ลมจะพัดหัวใจที่ลอยไปใส่เอฟเฟกต์เอง ข้างบนมันน่าจะมีที่ที่เห็นทะเลหมอกชัดกว่านี้หรอก
เออเราขึ้นไปตรงนู้น ไหนไหนนี่ไงนี่ไงโอ้มันมันอาจจะไม่ได้หมอกอาจจะเป็นควัน
เอาควันเหรอ แสงแสงสีนะท้องฟ้าสวยนะ แล้วก็มาถึงจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ จุดแรกของวันนี้ เย้
ใส่เอฟเฟกต์เหรอ
<laughs> ไปต่อที่จุดชมวิว จุดต่อไปก็เป็น เป็นอะไรวะ
ไปเถอะไปไป
เป็น <laughs> เป็นนางพญาเสือโคร่งนะฮะ ไปเจอกันไปเลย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 
ก็คือถ่ายที่ว่าตรงนี้แต่ไม่เห็นดอกไม้
เห็นแต่ต้น
เออเห็นแต่ต้น
สวย สวยมาก
ก็ดูต้นไง
บอกว่าให้ถ่ายรูปไปดูบอก ไม่แพงอ่ะเยอะลง
ต้นไหนได้ อุ้ยเขามีกับข้าวขึ้นมากินด้วย
ไปขอกินนะหิวแล้ว
ไปเรากลับกันเถอะ
เฮ้ย ตอนนี้เราก็มาถึง
ที่
จุดแวะสุดท้ายของของรถที่เรา
สุดท้าย
เช่าเหมามานะครับ
มันคือแปลง
นี่นะครับก็เรามาถึงที่ภูลมโลนะครับ
อ๋อในแปลงมโน มันกดถ่ายรูปได้แต่ใครจะยื่นไปไม่ถึง
ถ้าถึงถ้าถึงนี่แปลกแล้วนะ อ่าเราจะเซลฟี่กับป้ายนะครับป้ายภูลมโล เอ เซลฟี่แบบภาพเคลื่อนไหว มุมแมลง
ทำเองไม่ต้องใช้แอป
ทำเอง
จบ
โอเคก็เดี๋ยว อันนี้ก็คือสิ้นสุด
จบทริปที่นี่แล้วเหรอ
สิ้นสุดของการทัวร์
พาไปเที่ยวอุทยาน
รถ
เราจะไปหาที่นอนกัน
จะได้หรือเปล่า
ให้กิกกี้ทำนายกัน
ไม่ได้นอนยี่สิบสี่ชั่วโมงกี่กี่ชั่วโมงแล้วนะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
เลยแล้วเลยแล้ว
เพราะเมื่อวานน่ะตื่นเจ็ดโมง
ตื่นเจ็ด
กูมาอีกแล้วกูไปขี้ก่อนนะ ไป
เอา
เจ็ดแปดโมง
ลงไป
ไปไปรีบไป
วิ่ง
อ่ะผู้เพื่อนของเรานะครับ <laughs> เขาท้องเสีย
มันขี้มาสามรอบแล้วตั้งแต่เช้าเลย
วันนี้สามรอบเลย
ท้องเสียหรือเปล่ากินอะไรวะ
คือเขา
กินอะไรมาเมื่อวานเนี่ยเอาอะไรให้มันกิน
เขาเรียกว่าอะไร
กินแหนมหรือเปล่า
แหนมหรือเปล่า
เออที่กินแบบ
ไส้อั่ว
ที่บอกจะเอาไปทิ้งแล้วก็แบบกูกินก่อน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ขี้
ไม่ไม่ให้ปุ๋ยกับต้นไม้
ปุ๋ย
เช็คอิน
เช็คอิน
เช็คอินตลอด
เออเช็คอิน
สร้างแลนด์มาร์ค
มันเช็คอินตั้งแต่ในป่า
สร้างแลนด์มาร์ค
จุดนั้น จุดนี้กูไม่น่าบอกมันเลยว่ามีห้องน้ำ